สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ ที่สนใจรถมือสองที่บริษัทเพชรยนต์ครับ
ค่ะ
วันนี้อยู่กับน้องน้ำหนึ่งครับ ที่สุวินทวงศ์สี่สิบหก
จ้า ค่ะวันนี้น้ำหนึ่งจะพามารับชมรถเข้าใหม่กันแล้วอยากจะบอกว่าตอนนี้ตอนนี้
ตอนนี้
รถเข้าใหม่ Vios เข้ามาเยอะด้วยนะคะแล้วก็มีรถห้าที่นั่งอย่างคลอสนะสวยด้วยนะคะสีดำ
อ่า เป็น จี อาร์ Sport
เป็นจี อาร์ เพราะปกติแล้ว จี อาร์ Sport เราจะเป็นสีขาวแต่ในในล็อตใหม่มานี้เป็นสีดำเข้ามาค่ะพี่เป๊กเดี๋ยวพาไปดู
ใช่ ครับ เดี๋ยวเกริ่นกับคุณลูกค้าก่อน เดี๋ยวคลิปนี้นะคุณจะได้ดูนะ Cross จี อาร์ ครับ มี Fortuner
ครับ อืม
นะมี Mu X ครับ มี Yaris และ Vios ไมล์หลักหมื่นเข้ามาประมาณห้าคันปะ
ค่ะใช่ใช่
ที่ปียี่สิบสองเลยนะราคาสามห้าเก้า
มีวีออสเข้ามาค่ะพี่เป๊ก
ไมล์ห้าหมื่นหกหมื่นนะครับ แล้วก็มี Vios ที่แบบไมล์แสนต้นๆนะ ปียี่สิบนะ เป็นตัวมิดแบบนี้ก็มี City ก็มีนะครับ Civic ก็มี เดี๋ยวพาไปดูคันแรกก่อน
ใช่อ่ะดู
มา Cross ครับ
พี่เราเราจะแกล้งน้องเขาใช่ไหม
อ่าถ่ายเลยครับ ถ่ายเลย
<laughs>
คันนี้ หนึ่งจุดแปด จี อาร์ Sport ครับ ปี สองพันยี่สิบสองจุดยี่สิบสาม
เออตัวนี้เป็นสีดำเพิ่งเข้ามานะคะก็เป็นตัวชุดแต่งเป็นตัวพิเศษละกันนะคะสำหรับ Toyota Corolla Cross
ไม่เก้าหมื่นไม่เก้าหมื่น
อ่ะ ไม่รู้ว่าน้องเขาถ่ายเรียนเขายื่นเท้าจะเอวแล้วพี่
คันนี้ไม่เก้าหมื่นนะครับ
ขอ
ทะเบียนเดี๋ยวเปลี่ยนไปกรุงเทพให้
ขอพามาดูภายในสักนิดนึงหน่อยนะ
ราคาเจ็ดเก้าเก้าเพิ่งเข้าเลยนะเพิ่งเข้าเลย เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพันครับ
อ่า
สภาพสวย นะเบาะเบอะลายหัวเนี่ย
มาดู
จี อาร์ นะ นะครับ
ตัวนี้เป็นตัว Hybrid Premium Safety จี อาร์ Sport ปี ยี่สิบสองจุดยี่สิบสาม ไมล์ เก้าหมื่นเจ็ดพัน โลเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน
ครับ
ค่ะพี่เป๊ก คันนี้
มันเป็นตัวท็อปที่เขาแต่งอะนะ แอร์หลังมีเบาะหลังพับได้นะครับ ใครหาอยู่นะ ป้ายแดงออกมาประมาณล้านสองกว่า
แต่จะบอก
เหลือเจ็ดเก้าเก้า
จะบอกว่าคันนี้เป็นรถเพิ่งเข้ามาแล้วดูสภาพรถแรกเข้าแรกรับคือสภาพยังสวยเดี๋ยวไปเก็บงานปรับสภาพนี่ถือว่าหล่อเลยนะพี่เป๊ก
อืม ใช่ อ่ะ ข้างหลังเขายืนเท้าไซเอลแล้วเราหนีดีกว่า เขาจะถ่ายคลิปกัน
เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพันผ่อนอยู่ประมาณเท่าไหร่คะพี่เป๊ก
ปะ อันนี้ผ่อนหนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย
ผ่อนอยู่ประมาณ อ่ะอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย
ครับ
นะคะสนใจทักเข้ามาได้เลยจัดยอดเต็มฟรีดาวได้
มาดูแก๊งนี้ดีกว่า
อ่ะ
ที่บอก Vios ไม่น้อยเนี่ยเข้ามาเต็มเลย
มาดู Vios กันบ้างนะคะเป็นเครื่องพันห้า
ปียี่สิบสอง
ต่อให้เรามาอยู่ตรงนี้เสียงก็ดังอยู่ดี
อ่ะถ่ายเลย
<laughs> ตัวนี้นะคะเป็น Toyota Vios ค่ะตัวนี้น่าจะเป็นตัวเริ่มต้นตัวประหยัดนะคะ
Entry ปียี่สิบสอง
อ่าตัว Entry ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะเดี๋ยวหนูดูก่อนว่าแต่ละคันก็ราคามาพอๆกันเพราะว่าปีเดียวกัน
ราคามาแล้วน้ำหนึ่ง สามห้าเก้า
อ่ะสามแสน
ไม่ห้าหมื่น
สามแสนสามแสนห้าหมื่นเก้าพันก็จะผ่อนอยู่ประมาณหกพัน
หกหมื่น หกพัน
อ่าผ่อนอยู่
ห้าพันเก้าหกพันนะครับ
ผ่อนอยู่ประมาณหกพันมาดู
ครับ
ขอดูภายใน
ไม่มันน้อยนะครับ แล้วปีมันใหม่ไงน้ำหนึ่งปีมันสองพันยี่สิบสองอ่ะ
อุ้ย สภาพถือว่าสวยนะรถไม่ช้ำนี่รถไม่ช้ำเข้ามาหลายคันค่ะพี่เป็นรถปลดระวังจากหน่วยงานเข้ามาหลายคันเลยนะคะก็มีตรงนี้ที่อยู่ตรงนี้นะคะทะเบียนหกแปดสี่หกแล้วก็จะมีทะเบียน
นะครับ ครับ ครับ
สองแปดหนึ่งศูนย์ด้วยนะคะอ่ะมีเข้ามาหลายคันฝั่งนู้น
ครับ เนี่ยเดี๋ยวเน้นย้ำดีกว่าสเปคประมาณนี้นะ
มีไหม
ไมล์ห้าหมื่นหกหมื่นเจ็ดหมื่นราคาอยู่สามห้าเก้าแต่ได้ปียี่สิบสองครับมันใหม่มากนะ
ค่ะ อืม
ตอนมันออกมาจากป้ายแดงอ่ะประมาณหกแสนห้าแสนเก้าเหลือตอนนี้เหลือแค่สามห้าเก้าถูกลงเกือบเกือบครึ่งแล้วรถใช้งานแค่สามปีเอง
ค่ะ อือฮึ อืม
ไมล์ห้าหมื่นนะครับสภาพดีสนใจทักมาขอรายละเอียดที่เบอร์ติดต่อด้านล่างได้เลยเดี๋ยวส่งให้ดู
ค่ะ อืม
มาคันนี้
ซิตี้เหรอ
ปีปีสิบห้าป่ะ
อ่าเดี๋ยวหนูพาดูนะคะตัวนี้เป็นตัว Honda City ปี สองพันสิบหก คันนี้เป็นตัว
สิบหก
หนึ่งจุดห้า วี เป็นตัว V Plus นะคะปี สองพันสิบหก เลขไมล์อยู่ประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน แต่ว่าคันนี้รู้สึกว่าค่าตัวยังไม่มาราคาน่าจะยังไม่มานะพี่เป๊กคันนี้
ใช่ครับไม่แน่ใจ
ราคาเหมือนน่าจะยังไม่มาแต่ว่าไมล์อยู่ประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน เป็นตัว หนึ่งจุดห้า V Plus หนึ่งจุดห้า V Plus เดี๋ยวหนูแอบไปดูก่อนนะว่าคันนี้ราคามาหรือยังเผื่อใครสนใจหรือว่าเป็นสาวก
อืม
Honda City อ่ะพี่เป๊กลองมาดูด้านในหน่อยไหมมาดูด้านในหน่อยไหมหนูหาให้
ครับ อ่ะ คันนี้เพิ่งเข้านะ
ใช่มันเพิ่งเข้า
ราคายังไม่มานะสนใจทักมาสอบถามได้นี่มีจอนะครับเบาะหนังให้แล้วด้วยปีสิบหก
อืม อ่าราคาน่าจะอยู่ประมาณ
สามต้นๆน่ะพี่ว่าใช่ไหม
น่าจะอยู่ประมาณสองสองแสนหรือเปล่าพี่เป๊กเดี๋ยวนะ
สอง อ่าไม่แน่ใจใครสนใจทักมาเดี๋ยวส่งรูปให้ดู
อ่ะ มันอยู่ประมาณ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน
อ่าสองแปดเก้านะสองแปดเก้า
หนูไปดูในห้องส้มมาในห้อง
ครับ
มีคนขอราคา สองแสนแปดหมื่นเก้าพันปีสองพันสิบหก
ครับ คันนี้ดีกว่าน้ำหนึ่งสีเทาสวยเลยนะปียี่สิบไหมสีเทาแบบนี้ผมมีสองคันไม่เท่ากันแสนสามปียี่สิบจะสามหกเก้าครับตัว
ประมาณนี้ อ่ะ ค่ะ
หนึ่งจุดห้า มิตรมีกล้องถอยเบาะหนังจอทัชสกรีนไฟโปรเจคเตอร์แล้วแต่ถ้าเป็นปีสิบเก้าก็จะสามสี่เก้า
อืม สี อ่ะก็จะอยู่ประมาณนี้ตัวนี้เป็นตัว
ไม่แสนสาม
หนึ่งจุดห้า มิตรไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน โล
อ่า
ปียี่สิบ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน
ครับ
คันนี้นะคะสนใจก็ทักเข้ามาได้เลย
อืม ครับ ไปดูโซนในกันเดี๋ยวน้ำหนึ่งตะกี้พี่เดินผ่านพี่เห็นมี
ซูลูน่า
โซลูน่าคันละสองหมื่นกว่าบาทอ้าว
สองหมื่นเก้าพัน
สองหมื่นเก้าเอ้านะไม่เก็บงานนะเจ้านายบอกขายราคานี้ใครจะเอานะ
สองหมื่นเก้าพัน
มาจัดไปนะครับคันนี้สองหมื่นเก้าพันบาทนะปีเท่าไหร่หนึ่งเก้าเท่าไหร่
อ่ะเดี๋ยวหนูดูให้นะคะ
นะโซลูน่าครับสองหมื่นเก้า
ใช่สองหมื่นเก้า
มันยังวิ่งได้เนาะ
เป็นตัวซูลูน่าที่เขาจะเป็นแบบมันน่าจะติดติดแก๊สด้วยหรือเปล่าพี่เป๊กคันนี้เป็นติดแก๊ส
ไม่รู้
แอล พี จี
ครับติดแก๊สแล้วนะ
เป็นติดแก๊ส แอล พี จี ค่ะนะคะน่าจะได้กุญแจสองดอกด้วยนะ
ครับ
ตัวนี้นะคะเป็นปีรถปี สองพัน พอดีเลขไมล์อยู่ประมาณ ห้าแสนแปดหมื่น ของคนที่ไม่ซีเรียส
ปีสองพันไมล์ห้าแสนแปด
อืม
นะครับ
สองหมื่นเก้าพี่ นี่นะคะ ทนด้วยนะ รถสมัยก่อนนี่คือ
อืม เหล็กทั้งดุน
เออ ทนด้วยนะนะคะ
อ่ะดูคันต่อไปไหม
ได้
นครนายกคันเนี้ย
ตัว วีออสสีขาว
อ๋อคันนี้รู้สึกจะติดจองแล้วปะรู้สึกว่าติดจอง ติดจองแล้วข้ามเลย
นะ
มาคันนี้น้ำหนึ่ง
มาดูคันต่อไป
ดูให้พี่หน่อยสี่หกสองศูนย์
ได้ Toyota Vios ก็คือเข้ามาค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวมิดนะคะ สี่หกสองศูนย์ หนึ่งจุดห้า มิดปี ยี่สิบเอ็ด
อืม
ไมล์ห้าหมื่นเก้าพันโลคันนี้ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน
เฮ้ยสามแปดเก้าแต่ไม่มันห้าหมื่นแล้วได้ปียี่สิบเอ็ดนะครับ
ใช่ ไมล์ห้าหมื่นเก้าพันโล
เฮ้ยสภาพสภาพดีนะดูรอบๆนี่คือแลกรับนะป้ายยังไม่เปลี่ยนเป็นเพชรยนต์นะครับ
ค่ะ อันนี้คือรถเข้าใหม่นะพี่
เพิ่งเข้าวันนี้นะเบาะหนังครับ จอ touch screen ไมล์ห้าหมื่นโลคุณ สามแปดเก้า
ภายในกลิ่นหอมด้วยนะเนี่ย
นะผ่อนอยู่ หกพันห้าร้อย เองตลอดสัญญานะ รีบมาติดรีบมาจองกันก่อนที่มันจะติดจอง
ใช่ นี่ได้เซ็นเซอร์ถอยมาด้วยนะคะ
อืม
คันนี้สนใจทักเข้ามาได้เลย
ครับ เขามีกล้องถอยด้วยอ่ะคันนี้น้ำหนึ่งหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน
อ่านี่หนูจะบอกว่า
เดี๋ยว เดี๋ยวเปลี่ยนไฟให้นะมันเหลืองไปหน่อย
อเมล่าเป็นรถอีกรุ่นหนึ่งที่ ยอดขายดีนะ หนูจะบอกให้แล้วก็ด้านหลังกว้างนั่งสบาย
ถ้ามันมีก็ขายได้อะ
ใช่ อันนี้รู้สึกว่าอันนี้มันเป็นปีอะไรคะพี่เป๊ก
ปีสิบสองครับ หนึ่งจุดสอง อี นะราคาอยู่
อ๋อ
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ครับไม่ประมาณ
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน
สองแสนสอง
อ่ะถ้าใครแบบว่าอยากได้รถสักหนึ่งคันนะคะ ที่ประหยัดภายในกว้างแล้วก็ราคาถูกอ่ะ
ค่าถูกถูก อืม กันแดดกันฝนครับรับไปส่งลูกไปโรงเรียน
อะไรก็หาง่ายนะนิสสันช่วงล่างเขาก็ดีด้วยนะคะทักมาได้เลย
คันนี้ ไฮบริดพรีเมียมปียี่สิบเอ็ดไมล์แสนหกราคาห้าห้าเก้า
อ่าสีดำนะคะเป็น Toyota Altis นะคะเป็นเครื่องยนต์เบนซินสนใจทักเข้ามานะคะสนใจทักเข้ามาหาได้เลย
ครับ กระบะก็มีนี่เพิ่งเข้าใหม่ไหมเนี่ย
มาดู กระบะตัวนี้เป็นสี่ประตูนะคะ Toyota Hilux Revo
ตัว Entry แน่เลยเห็นไฟเขา
สี่ประตู
ตัว E ตัว E อ่ะพี่ว่านะเพราะไฟมันเป็นแบบเนี้ย
ตัวนี้เป็นตัว E เหรออ้าว
ก็ดูไฟก็น่าจะรู้
เปิด เปิดไม่ได้อ่ะเดี๋ยวหนูดูให้นะคะตัวนี้เป็น
สี่ประตู
เป็นสี่ประตูสีขาวเป็นรถแรกเข้าเพิ่งเข้ามาใหม่ทะเบียนเจ็ดศูนย์เจ็ดหกเป็น
ครับ
สองจุดสี่ อี พี่เป๊กพูดถูกเป็นเกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบเก้า ไมล์ เก้าหมื่นหกพัน
ราคา
โลคันนี้ราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน
สี่เก้าเก้านะสังเกตจากเนี่ยหน้านะถ้าหน้าเนี่ยปีไม่เกินยี่สิบเอ็ดแล้วก็ไฟเป็น
อืม
multi-reflector มันจะต้องเป็นตัว E
อ่ามันจะเป็นตัว E นะมันจะมีอีกรุ่นหนึ่งที่มันเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์
ใช่ อันนี้ใช้วิธีเดาเพราะว่าก็ใกล้เคียงนะเพราะว่ารู้
ใช่ถูกเลยแหละพี่เป๊กพูดถูก
อ่าโอเคไหม Fortuner ไหม Legender เพิ่งเข้าหรือ Leader ไม่รู้น่าจะ Legender นะเนี่ย
อ่ามาดูเดี๋ยวน้ำหนึ่งดูให้นะคะทะเบียนสี่หกหนึ่งหกใครสนใจรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งตัวนี้เป็นตัว Legender สองจุดสี่ Black Top ขับสองปี สองพันยี่สิบสอง ไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน โลคันนี้หนึ่งล้านหนึ่งแสนพี่เป๊ก
ครับ อืม
มา
ที อาร์ ดี
มาดู ที อาร์ ดี ใครมอง
ปีสองพันสิบ
ใครมองหาตัวยาริสเครื่องพันห้าฉายาเขาทนอีกหนึ่งคันนะคะพี่เป๊กขาลูก
ใช้เครื่อง Vios
ลูกค้าถามหาเยอะนะเครื่องพันห้า
หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน
รู้สึกว่าเป็นโฉมสุดท้ายแล้วนอกจากนั้นมันเป็นพันสองหมดเลยนะคะ
ใช่ ปีสองพันสิบนะครับ
อ่ะตัวนี้นะคะเป็นปี สองพันสิบ สีขาวไม่แสนสามเองเป็นตัว หนึ่งจุดห้า ที อาร์ ดี Sportivo ราคา หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน
ครับ
ไม่แสนสาม
อ่ะ คันนี้
คันนี้พี่เป๊ก
สองจุดศูนย์ จี
พี่เป๊กพอรู้ไหมถามพี่เป๊กมั่งดีกว่า
เดี๋ยวขอดูข้างในก่อน
เออ
ดูเลขไมล์ก่อนเพราะว่าน่าจะรถเพิ่งเข้าอ่ะป้ายทะเบียนยังไม่ได้เปลี่ยนเลย
ใบให้เป็น
พี่ขอดูเลขไมล์
สองจุดศูนย์ จี
อ่ะรู้แล้วหกเก้าเก้าปียี่สิบ
ถูกต้อง
เห็นเลขไมล์นะครับ
อ่า
ไมล์แสนหก
ไม่อยู่ประมาณแสนหกนะคะหกแสนเก้าหมื่นเก้าพันนะ
ครับ
นี่พาพี่เป๊กคือพี่เป๊กไม่ต้องแบบว่าดูอะไรเยอะเลยอ่ะให้พี่เป๊กไปดูเลขใหม่
ดูเลขไมล์ ดูเลขไมล์แล้วก็จะรู้ปีแล้วเพราะหน้าเนี่ยมันน่าจะประมาณปียี่สิบนะครับอ่ะมาดูโซนข้างในกันต่อครับน้ำหนึ่งมีเข้ามาอีกหลายคันเลยคันนี้รู้สึกว่าไมล์แสนสามป่ะเอ้ยไม่ใช่คันนี้ไฮบริดพรีเมียมว่ะน้ำหนึ่งตัวท็อปสุดปีสิบเก้าจุดยี่สิบแล้วไมล์หลักหมื่นด้วย
ค่ะ เออนี่เห็นไหมบอกแล้วว่าพี่เป๊กเขารู้จริงนะคะ
อ่ะ ไมล์
สองจุดห้า ไฮบริดพรีเมียม
ไมล์เก้าหมื่นปีสิบเก้าจุดยี่สิบครับตัวท็อปไฮบริดพรีเมียม
ใช่ปี สิบเก้าจุดยี่สิบ ไม่อยู่ที่เท่าไหร่
ไมล์เก้าหมื่นไง
ไม่เก้าหมื่นหนึ่งราคา
เท่าไหร่แปดเท่าไหร่แปด
แปดแสนห้าหมื่น
แปดห้าเก้า
เก้าพัน แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน
อ่า ถูกนะแปดห้าเก้าพอล็อตที่แล้วมันเท่าไหร่แปดเจ็ดเก้าว่ะ
ใช่นี่มันแปดห้าเก้า
นะราคาดีราคาดีนะครับราคาดีสนใจนะครับติดต่อกันเข้ามาได้นะอ่ะมาดูโซนตรงนี้ดีกว่าน้ำหนึ่งมีหลุดจองลูกค้าพี่มาเลยคันนี้
อ๋อ เอาติดเหรอ
ใช่ altis คันนี้นะครับเป็น หนึ่งจุดแปด ไฮบริดพรีเมียมนะครับไมล์สี่หมื่นโลหลุดจองลูกค้าผมมาไม่หลุดจองเพราะอะไรลูกค้าเปลี่ยนเป็นแคมรี่นะครับใครหาอยู่
หนึ่งจุดแปดไฮบริดพรีเมียมอ๋อตัวนี้
ไมล์สี่หมื่น ห้าสามเก้า
หลุดจองใช่ไหม
หลุดจองลูกค้าพี่เอง
เพราะว่ามีคนถามหาอยู่
ใช่
หนูบอกว่าเขาหนูบอกว่าหลุดจองแล้วเขาบอกเขาไม่เชื่อ
จัดไปเลย อ่ะใครสนใจคันนี้
ไม่เชื่อไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจองนะคะเดี๋ยวเราจองคันนี้นะคะพี่เป๊กอธิบายเลยนะคะคันนี้
ใช่ หนึ่งจุดแปดไฮบริดไฮ
เออ
นะครับปีสองพันสิบเก้านะสีขาวมุกไมล์สี่หมื่นโลรถบ้านมือเดียวครับฟังก์ชันครบมีเดวี่
ปกติจะเป็นรถหน่วยงานนะแต่คันนี้ได้รถบ้านนะคะเดี๋ยวหนูมารีวิวเลยดีกว่า
อันนี้รถบ้าน อ่าไมล์สี่หมื่นโลเองนะน้ำหนึ่ง
ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน เป็นตัวท็อปนะคะตัวนี้
ผ่อน ผ่อน เก้าพันสามร้อย ประมาณนี้
ตัวท็อปสุดของของแคมรี่ที่เป็นตัวไฮบริดได้ชุดแต่งมาด้วย
ตัวท็อปสุด ใช่ครับ อ่ะดูคันไหนกันต่อดีน้ำหนึ่ง
คือเยอะมาก
คันนี้คล้ายๆคันตะกี้เนาะ
นะ
รู้สึกคันนี้ปีสิบห้าป่ะสิบสิบเจ็ดพูดผิด
Honda City นะคะไปดู
สิบเจ็ด
Vios ที่เข้ามาใหม่ตรงนู้นไหมพี่
ตรงไหน
ใช่เข้าใหม่ไหมตรงนู้น
ปะ ไม่แน่ใจนะครับ
คือ ตรงเนี้ยก็เป็นรถเข้าใหม่
นี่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 สองจุดห้าสปอร์ตไมล์แสนโล แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเพิ่งเข้ามาเมื่อวานนะคันนี้
อ่า นี่ก็เป็นรถเข้าใหม่มาเหมือนกันพี่จ๋า บางทีรถก็จอดอยู่กันคนละมุมคนละที่เนาะ
ใช่ นาวาร่าก็มีเนี่ยคันข้างๆแคป
อ่านี่นะคะ
นะ
ตัวนี้นะคะเป็นตัว Toyota Camry นะคะ ใครสนใจก็ทักเข้ามาได้เลยนะคะ
นี่คันนี้
เพิ่งเข้ามาเป็นตัว สองจุดห้า Sport นะนี่
คันนี้พี่ชอบนะ พี่ว่าเขาดูดีอ่ะนะครับ
Honda Civic
เออ เป็น อาร์ เอส ด้วยเทอร์โบนะครับ
อ่ะ มาใครเป็นสาวก Civic วัยรุ่นนะคะ เอาใจนะตัวนี้มี lane watch ด้วยตรวจสภาพตัวรถเรียบร้อยแล้วด้วยได้เป็นสีขาว
เป็นเครื่องพันห้าเทอร์โบแต่เป็นโฉมเอฟ ซี
ขาวมุกด้วย
นะครับ นี่กระจังหน้า อาร์ เอส
อ่ะ ทะเบียน เก้าหนึ่งศูนย์ห้า เป็นตัว หนึ่งจุดห้า อาร์ เอส เป็นตัวเทอร์โบ
ใช่ ก่อนเปลี่ยนเป็นโฉมปัจจุบันอะ
เออ ตัวนี้เป็นตัวเทอร์โบนะ
ปียี่สิบเอ็ดนะครับหกหนึ่งเก้า ไมล์แสนโล
เออคันนี้ปี ยี่สิบ เปล่าพี่เป๊ก
ยี่สิบเหรออ่าปียี่สิบ
ในนี้เขียนปียี่สิบ
นะครับ ราคาหกหนึ่งเก้าป่ะ
หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ใช่ค่ะ เดี๋ยวหนูขอดูทะเบียนหน่อย เก้าหนึ่งศูนย์ห้า ไหม
อ่า ใช่
อ่า เก้าหนึ่งศูนย์ห้า ในถ้าในเนี้ยเขาเขียนว่าปี
มา
ยี่สิบ
คันนี้มีลูกค้าท่านหนึ่งบอกว่าจะจองวันนี้ จองไหม
<laughs> ไม่เป็นไร ใครสนใจนะ ทักมาได้เลยนะ ตัว Honda City นะคะ ตัวนี้เป็นตัว
เราขอเจ้านายมากี่บาท
โอ้โห ลด ลดครึ่งแสนอะ
เจ็ด จากเจ็ดหมื่นเก้าเหลือเท่าไหร่
เหลือ
ที่เราขอมา
โอ้โห เท่าไหร่ดีพี่เป๊ก
หกถ้วน
เออ เห็นไหม
เออหก หกแสน
คือเยอะมากอะ
หกแสนใช่ไหม หกหมื่น
<laughs> หกแสน หกหมื่น
อ้าว ปีศูนย์สาม หกหมื่น
พี่ ไม่เป็นไร เราก็ให้ลูกค้าที่ไวกว่า
อ่า ใครไวกว่ามาเลยนะ
ใคร ใครเห็นนะก็ไวดูเสาเขาดิ
หกหมื่นบาท
เสาเขายาวมากเลยนะ
ครับ
คือรับสัญญาณได้ดีมากอะคือคันนี้นะคะ
ใช่
สนใจทักเข้ามาได้เลยนะคะ Honda City รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นอีกหนึ่งโฉมที่เขาแข่งกับ Vios นะนะ ตอนช่วงนั้นนะ ขายดีเหมือนกันนะ
ครับ
รุ่นยอดนิยมนะสำหรับ City
นี่เพิ่งเข้ามาครับ ไมล์อยู่แปด เอ้ย ไมล์อยู่เก้าหมื่น เพิ่งเข้ามาวันนี้เลย ปี สิบแปดจุดสิบเก้า ครับ หนึ่งจุดหก รุ่น G
อ่าโฉม
นะแปด สามแปดเก้า
โฉม minor change
อ่า
คือวันนี้ลูกค้าที่มารับรถกับเราอ่ะพี่เป๊กเขายังแบบเขาชอบโฉมนี้นะ แต่เขาอยากได้โฉมใหม่ หนูก็เชียร์โฉมใหม่คือ
คือ มัน มันคืออะไรวะ ชอบโฉมนี้แต่อยากได้โฉมใหม่
ไม่แต่คือลูกค้าเขาชอบโฉมนี้ไง แต่ในเรื่องของแบบ
ครับ ซื้อโฉมใหม่ ออปชั่นมันดีกว่า
เออหมายถึงออปชั่นแล้วก็ปีแต่ใจเขาแบบมาวนดูแต่โฉมนี้นะ
อ่ะ ผมถามน้ำหนึ่งเรื่องกัน อันนี้เราเราแกล้งน้ำหนึ่งกันนะครับ
แกล้งอีหนูอีกแล้ว
สามข้อบอกมาว่าโฉมใหม่กับโฉมเนี่ย โฉมใหม่ดีกว่ายังไง ผมขอสามข้อ
โฉมใหม่ดีกว่ายังไง
โฉมนิวอ่ะ
ข้อหนึ่งกระจัง
ปียี่สิบอ่ะ
กระจังหน้าต่างกัน
ไม่ใช่สิ ฟังก์ชันสิ
อ่าฟังก์ชันใช่ไหมคะ ในส่วนของโฉมโฉมล่าสุดใช่ไหมกับโฉมนี้ใช่ไหม
อ่า ใช่
เบาะค่ะ
อ่ะบอกทำไม
เบาะเหมือนกัน
อ่ะผมบอกเลยหนึ่งเลยช่วงล่างครับ ตัวเนี้ยช่วงล่างมันเป็นคานเนาะ
อ๋อ
ขับไปไหนกระโดกกระเดกนี่คือล้อซ้ายยกล้อล้อขวายกนะ
ที่ อันนั้นทีเอ็นจีเอ เฮ้ยหนูรู้เลยเห็นไหม
อ่า แต่โฉมใหม่เยี่ยมันแยกอิสระซ้ายขวาครับโครงสร้างรถมันเป็น
อ่า
ที เอ็น จี เอ ด้วย ยึดกับถนนดี
ทีเอ็นจีอืม
นะสองครับ มันมีแอร์หลังด้วย เป็น Altis รุ่นแรกเลยครับที่มีแอร์หลัง แต่โฉมเนี่ยยังไม่มีนะสามครับ
อืม
ง่ายๆเลย สมัยนี้เราฟังเพลงผ่านอะไร โทรศัพท์มือถือป่ะ
ใช่ค่ะ
โฉมเนี่ย อันเนี้ยต่อบลูทูธไม่ได้เว้ย
ผ่านหู ผ่านหู
น้ำหนึ่งวิทยุเชื่อป่ะต่อบลูทูธไม่ได้
อ่าแต่อันนั้นนะมันต่อได้
อันนั้นมันต่อได้หมดเลยรับสายวางสายคุณผ่านผ่านบลูทูธเลย
ที เอ็น จี เอ ก็คือเป็นโครงสร้างตัวถังเดียวกับตัว Camry
อ่าใช่ รุ่นแรกคือ ซี เอส อาร์ รุ่นสอง Camry รุ่นสาม New Altis นะผมไม่ได้มาโจมตีคันนี้นะแต่
อือฮึ ในเรื่องของ
ราคามันใกล้กันมากแล้วอะ
อ่าใช่ไหม
ใช่ป่ะต้องบอกงี้โฉม
ใช่
New นะปียี่สิบใหม่วันนี้ประมาณปีครึ่งนะ
ค่ะ
ผมมีสามแปดเก้าเท่ากันอะ
คือรุ่นนี้มันไม่ได้มีแอร์หลังแต่มันเป็น
ทักมา
ยู เอส บี อยู่ด้านหลัง
ไอตัวใหม่ก็มี ยู เอส บี อยู่ในกล่องอยู่ในที่วางแขน
อ่าแต่อันเนี้ยเนี่ยเห็นไหมอันเนี้ยไม่ได้มีแอร์หลังนะคะ
แล้วก็บอร์ดมันสีครีมอันใหม่มันสีดำแล้วอะวันนี้ประมาณนี้ดีกว่าน้ำหนึ่ง
อืม โอเคนะคะก็ใครสนใจรถสวยคัดเกรดนะพี่จ๋าวันนี้น้ำหนึ่งก็พามาอัปเดตเรื่อยๆเนาะก็สลับกันนะพาดูโซนนู้นโซนนี้
มา คลิปนี้มั่วมั่วหน่อยไหมเดินดูมั่วหน่อยไหม
พาเดินมั่วเลยไม่เป็นไรนะคะแล้วก็พาดูรถแต่ละหลายหน้าหลายตาให้ทุกท่านได้เลือกกันนะคะว่าเรามีรถอะไรกันบ้างเนาะเดี๋ยวคลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อนละกันนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่ๆค่ะอย่าลืมติดตามน้ำหนึ่งกับพี่เป๊กไว้ให้ดีๆนะ
ครับ ครับ
ค่ะคลิปนี้พี่เป๊กปิดจบเลยดีกว่า
อ่ะวันนี้ขอตัวก่อนนะครับสนใจทักมาเบอร์ติดต่อด้านล่างครับ ไลน์ ไอ ดี ด้านล่างวันนี้ประมาณนี้ขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ